ธิตเอาแตงกวาไปสาธิต
ไอ้แจ็คก็เอาของตัวเองออกมางงเลย
เอามะเขือยาวไปสาธิตเอาแตงกวาไปสาธิต เขาบอกว่าหมอ ใช้ถุงยางอนามัยแล้วทำไมยังท้องอยู่เอาแล้วใส่ยังไงก็หมอบอกให้ใส่กับแตงกวาผมก็เอาใส่กับแตงกวาแล้วตั้งไว้แล้วผมก็จัดการจนสุกทำไมยังท้องได้ก็เลยรู้ว่าเขาเข้าใจว่าเอาไปใส่กับแตงกวา เอาของจริง เหมือนจริงมาให้เห็นเห็น อย่าเร่งจับแบบ วิเลียวิเลียที่จับคนคนเองที่จับสิเฮ้ยเนาะจับเอาไปได้จริงๆนะเออ เรื่องมันเล็กเกินไป
แจ็คบอกว่ามันไม่ใช่
เล็กเกินไปหรือเปล่าอ่ะเอากล่องวางไว้ลูกกล่องวางไว้ เอออ่ะ ก่อนที่จะใส่ถุงยางอนามัยได้อวัยวะเพศชายจะต้องเป็นไงคะ แข็งก่อนถูกไหม เวลามันแข็งมันตั้งไงอ่ะ เออเป็นอย่างนี้เลย ของผมมันไปอย่างนี้เลยเหรอ เออ เออ งัดงัดมันขึ้นหน่อยนิด จับมือจับร้อยมันมือดันไปเลยกันเองอันไหนลองตั้งตั้งมันนิดนึงสิเออมันชี้โดไปข้างหน้าต้องงัดมันขึ้นนิดนึงจะได้ใส่ได้ เอออ่ะพอพร้อม อะไรวะเพศชายยางอนามัยเนาะมันเป็นซองเราต้องรีบดันนะคะดันถุงยางอนามัยให้ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ
ต้องฝั่งนี้เพราะว่า
นะนะคะเพื่อให้มีพื้นที่ว่างเนาะเสร็จแล้วมันจะมีรอยหยักฉีกให้มันขาดไปเลย นะคะโดยที่ฉีกมันขาดไปเลยนะคะแล้วก็
เปิดอย่างนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะบาดแล้วมันจะรั่วนะคะต้องให้มันกว้างๆนี้
เออ นะคะ ให้มันกว้างนะคะแล้วก็ ดันถุงยางมาแล้วก็หยิบถุงยางมันมีข้างในข้างนอกนะดูการม้วนนะคะ
เดี๋ยวใส่ไปแล้วรูดไม่ขึ้นอ่ะปรากฏว่ามันม้วนเข้าไปข้างใน
อ่า เพราะว่าเราเอาเอาม้วนเอาไอ้ที่ม้วนเข้าไม่ถูกนะคะ
เวลาใส่นะคะ
ปลายมันทำเป็นกระป๋องไว้ทำไม เอาไว้ใส่น้ำใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก่อนที่จะใส่เข้าไปต้องบีบก่อนไล่ลมออกไปก่อนนะคะไล่ลมออกไปก่อน
อ้าว
ตรงเลย
เราเต้
ตรงเอ๊ะอ๋อมัดมือจ้อ เออนะคะ
อ่าออกมาข้างนอกนะคะบีบ
มังกรเริ่มแฉะแล้วตอนนี้ กระเตรียมหอยเลยลูกเรา ก็บีบปลายมันก่อนนะคะบีบปลายมันก่อน
จนสุดนะคะ
ให้มันสุดโคน
จนสุด
อ่าสมมติว่าโคนมันสุดแล้ว
แล้วมันก็จะเหลือนี่ถ้าใส่ถุงมันก็จะไม่มีโป่งนะคะ
อ่า นะคะมันจะมันจะมีส่วนที่เหลืออยู่แต่ว่าไม่มีลมอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเวลาที่มังกรมันทะเลาะกับถ้ำใช่ไหม หัวมังกรกระแทกผนังถ้ำยังไงถุงยางก็ไม่แตกเพราะว่ามันไม่มีลมนะคะเสร็จแล้วพอมังกรมัน
หมดแล้วค่ะ
กราบหรือยัง กราบหรือยัง อ่ะ กราบลงก่อน แม่กอดไหม แม่กอดไหม ยายกอดไหมแม่กอดลูกไหม กอดหรือยังกอดไหม กอดนะ เอ๊ ว่าแต่ท่านรอง ท่านรองคะ บ้านท่านมันไม่ครบองค์ประกอบมันหายไปอย่างหนึ่งอ่ะท่านเติมเต็มหน่อยสิ ท่านรองเร็วๆ อีกนิดเดียวท่านรองมาเติมมาก่อน อย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวค่อยกอดย้อนหลัง
นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ได้